วันนั้นดิฉันนั่งเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นดิฉันจึงต้องทำหน้าที่ในการรายงานโครงการที่ผ่านและไม่ผ่านการพิจารณาของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้สภาแห่งนี้ได้พิจารณา ซึ่งในการพิจารณานั้นเนี่ยต้องบอกว่า ในทุกงานทุกโครงการจะไปผ่านคณะอนุกรรมการวิสามัญของกรุงเทพมหานคร เรื่องที่ทุกคนพูดถึงคือเรื่องเรื่องจ้างที่ปรึกษาประเมินกำลังต้านทานแรงแผ่นดินไหวในอาคารสูงนี้ของสังกัดกรุงเทพมหานครนี้ผ่านอนุกรรมการวิสามัญโยธาและเมื่อคณะอนุกรรมการพิจารณาแล้วเสร็จจึงนำเรื่องรายงานสู่คณะกรรมการวิสามัญ เอ่อ เหตุผลนะคะที่ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยได้พิจารณานะคะว่าคณะอนุนั้นเนี่ย พิจารณาอย่างไรสำหรับโครงการนี้เขาใช้คำว่าโครงการไม่ชัดเจนไม่ครอบคลุมเนื้อหาโครงการและ ที โอ อาร์ ยังขาดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนและไม่ได้อธิบายว่าจะนำผลประเมินมาใช้ในทางปฏิบัติอย่างไรในเชิงนโยบายและการปฏิบัติงานคณะกรรมการจึงเกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์อะไร เรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติดิฉันกนกนุช กินสัง สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตดอนเมือง ท่านประธานคะดิฉันขออนุญาตขึ้นคลิป ซึ่งเกี่ยวข้องกับ เรื่องที่เรากำลังอภิปราย
คลิปอะไรนะครับท่าน
เรื่องที่ท่านสุทธิชัยอะค่ะที่อภิปรายเรื่องของ เอ่อ เรื่อง ขอให้กรุงเทพมหานครเร่งรัดการก่อสร้างเอ้ยไม่ใช่ การตรวจสอบนะคะที่เกี่ยวกับตึกสูง แล้วก็ความปลอดภัยและเมื่อสักครู่ทาง ท่านรองผู้ว่า ท่านก็ได้พูด เกี่ยวกับเรื่องของโครงการและมีการขึ้นสไลด์ดิฉันก็เลย คิดว่า ตอนตอนแรกที่ว่าจะไม่ได้ร่วมอภิปรายด้วยแต่ว่า เอ่อเนื่องจากเรื่องนี้ มี ประเด็นหลายประเด็นที่พี่น้องประชาชนเข้าใจผิด แล้วก็มีการทำคลิป ลงใน TikTok ใน Facebook แล้วก็อีกหลายรายการนะคะดิฉันอยาก เรียนท่านประธานอย่างนี้นะคะว่า ในเรื่องของ ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องสำคัญ ดิฉันในฐานะที่เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร แห่งนี้เป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวดอนเมืองและดิฉันก็เชื่อว่าสมาชิกทุกท่าน ที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในทุกเขตของกรุงเทพมหานคร ดิฉันอยาก เรียนว่า ประเด็นสำคัญเนี่ย ในการพิจารณา เรื่องของงบประมาณของกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ย เราพิจารณาเพื่อ ความปลอดภัยของพี่น้อง เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดความปลอดภัย ดิฉันอยากเรียนอย่างนี้นะคะว่า เรา ดิฉันใช้คำว่าเรา เพราะดิฉันเชื่อว่า สมาชิกทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ย เป็นตัวแทนของคนกรุงเทพ ให้ความสำคัญ กับปัญหาแผ่นดินไหว และสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเราเสียใจค่ะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเราก็ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ในทุกรายงานที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั้นเนี่ยประเทศไทย โดย ผลของการวิจัยหลายๆแห่งไม่ได้ชี้ว่าเป็นแบบนี้เลย นะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ต้องบอกว่า หลายคนพูดถึงโครงการ ที่ปรึกษา โครงการจ้างที่ปรึกษาประเมินกำลัง ต้านทานแรงแผ่นดินไหว ในอาคารสูง สังกัด กรุงเทพมหานคร นั่นหมายถึงว่า อาคารสูงที่ใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานคร เข้าไปดำเนินการก่อสร้าง ด้วยเอกสารฉบับนี้ นะคะ ซึ่ง มีรายงานอยู่ ดิฉันเรียนว่าณวันที่ หลายๆท่านนำคลิปไปพูด หรือนำคลิปไปใช้ดิฉันขออนุญาตให้ทางห้องโสตขึ้นคลิปค่ะ
เอ่อเชิญเลยครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ ซึ่ง คลิปนี้สร้างความเสียหายให้กับสภากรุงเทพมหานคร รวมถึงการตัดต่อคลิป ทั้งหมด วันนั้นดิฉันนั่งเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบแปด ดังนั้นดิฉันจึงต้องทำหน้าที่ในการรายงานทุกโครงการที่ผ่านและไม่ผ่านการพิจารณาของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้สภาแห่งนี้ได้พิจารณา ซึ่งในการพิจารณานั้นเนี่ย
เกิดเหตุการณ์ตึกถล่ม
ต้องบอกว่าในทุกงานทุกโครงการจะไปผ่านคณะอนุกรรมการวิสามัญของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็มีการของงบเพื่อพิจารณา
เรื่องที่ทุกคนพูดถึงคือร่างเรื่องจ้างที่ปรึกษาประเมินกำลังต้านทานแรงแผ่นดินไหวในอาคารสูงนี้ของสังกัดกรุงเทพมหานครนี้ ผ่านอนุกรรมการวิสามัญโยธา และเมื่อคณะอนุกรรมการพิจารณาแล้วเสร็จ จึงนำเรื่องรายงานสู่คณะกรรมการวิสามัญซึ่งในคณะกรรมการวิสามัญประกอบไปด้วยผู้บริหารที่เป็นตัวแทนของท่านผู้ว่า ประกอบไปด้วยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่มีหลายสังกัด ไม่ว่าจะเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทย โดยมีดิฉันนั่งเป็นประธานกรรมการวิสามัญมีหน้าที่หน้าที่ของประธานคือควบคุมการประชุมให้เรียบร้อยและเสร็จสิ้นตามระเบียบและรายงานสู่สภาในระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้นการรายงานของคณะอนุกรรมการที่ให้คณะกรรมการวิสามัญพิจารณานั้น เราได้ดูตามรายการอย่างนี้นะคะเอ่อเหตุผลนะคะที่ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยได้พิจารณานะคะว่าคณะอนุนั้นเนี่ยพิจารณาอย่างไรสำหรับโครงการนี้ เขาใช้คำว่าโครงการไม่ชัดเจนไม่ครอบคลุมเนื้อหาโครงการและ ที โอ อาร์ ยังขาดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนและไม่ได้อธิบายว่าจะนำผลประเมินมาใช้ในทางปฏิบัติอย่างไรในเชิงนโยบายและการปฏิบัติงาน คณะกรรมการจึงเกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์อะไร และดิฉันอยากเรียนนะคะว่า อีกข้อหนึ่งในเรื่องของความไม่ครอบคลุมก็คือ ในเอกสารฉบับนี้ ซึ่งทุกท่านที่ดูถ่ายทอดทีวีอยู่ขณะนี้นะคะท่านสามารถค้นได้ เนื่องจากเป็นเอกสารที่ ไม่ได้ปกปิดเปิดเผย เอกสารนี้ ดิฉันขออนุญาตขึ้นสไลด์ ท่านกิติพงศ์ ช่วยส่งสไลด์ที่อยู่ในรายงาน ขออนุญาตท่านประธานด้วยนะคะดิฉันขอส่ง เป็นเอกสาร ที่จะขึ้นเรื่องหลักการและเหตุผล ในการขอใช้งบประมาณเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ในวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ย พูดอย่างเดียวคือเรื่องจ้างที่ปรึกษา ส่วนในเรื่องลักษณะงาน นะคะ ก็เรื่องของจ้างที่ปรึกษาอีกเช่นกัน ส่วนในเรื่องประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ มีแต่เรื่องรายงานรายงาน ขณะเดียวกัน วันที่ขอใช้งบประมาณเก้าล้านบาท เป็นเรื่องของบุคลากร เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสามล้านห้า เป็นค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ วัดการสั่นสะเทือนสามล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการสำรวจและวิเคราะห์ผล สองล้านสี่แสน ค่าจัดทำรายงาน เจ็ดหมื่นเก้าพัน รวมแล้ว เก้าล้าน ดิฉันอยากเรียนอย่างนี้นะคะรวมถึงท่านผู้ฟังที่อยู่ในบ้านที่บ้านด้วย ท่านสามารถดูเอกสารและสามารถตรวจสอบได้ อีกข้อหนึ่ง นะคะ โครงการนี้ ถ้าหากมีการปรับปรุง รายละเอียดและวัตถุประสงค์นะคะของผลลัพธ์ที่ชัดเจน ทางสมาชิกสภาเนี่ย เราพร้อมนะคะในการที่จะให้เห็นความความเห็นชอบในการโครงการดังกล่าว ท่านประธานทราบไหมคะว่า ตัวเครื่อง ที่จะใช้งบประมาณสามล้านเนี่ยนะคะที่เขียนไว้ในรายงานเนี่ย เป็นเครื่องซึ่งไม่มีขายนะคะ ไม่มีขาย ทำยังไงรู้ไหมคะ ต้องประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วการติดตั้งเครื่องนั้นเนี่ยแน่นอนต้องติดในอาคารสูงตามที่กำหนดที่เป็นสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ และเครื่องตัวนี้ ไม่ได้บอกว่าเป็นการแจ้งเตือนว่า อีกห้านาทีแผ่นดินจะไหวอีกสามนาทีแผ่นดินจะไหว แต่เป็นเครื่องที่วัด การสั่นสะเทือน ถ้าหากมีแผ่นดินไหวแน่นอนทุกคนต้องอพยพ ไม่มีแล้วค่ะ ที่แผ่นดินไหวเสร็จทุกคน อยู่กับที่ ขอไปดูเครื่องนี้ก่อน ว่า มันจะถล่มหรือไม่ เพราะมันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ไม่เคยเกิดกรณีใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครนะคะเฉพาะกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เอกสารที่ส่งมา ต้องบอกท่านประธานก็ทราบว่าเวลา เราพิจารณางบประมาณเราพิจารณาตามเอกสารที่ส่งมา เมื่อเรา เห็นแล้วโดยเราก็ต้องมั่นใจเพราะว่าสมาชิก เป็นผู้ พิจารณาทั้งนั้น โดยเฉพาะประธาน เรื่องนี้ผ่านประธานคณะอนุกรรมการโยธาซึ่ง ท่านเป็นประธานคณะกรรมการสามัญ โยธาของกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเนี่ย ดิฉันอยากเรียนทุกท่านนะคะว่ามันไม่ใช่เครื่องแจ้งเตือน แต่เป็นเครื่องที่ไว้วัด การสั่นสะเทือนณนาทีในปีหกเจ็ดที่มีการพิจารณางบประมาณ ดิฉันอยากให้เข้าใจตามนี้ นะคะ และขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า ถ้าหากจะมีการพิจารณา เสนอ ให้สภาแห่งนี้ได้พิจารณาในเรื่องของการ ใช้งบประมาณไปเพื่อการป้องกัน ภัยแบบนี้ดิฉันเชื่อว่า สภาแห่งนี้ผ่านให้ท่านแน่นอนค่ะ และขณะเดียวกันเนี่ย โครงการที่จะใช้ ก็ขอเป็นโครงการป้องกันและบรรเทาแผ่นดินไหวควรเป็นโครงการที่ครอบคลุมในหลายมิติ ทั้งบรรเทาและป้องกันภัยอีกทั้งควรถูกบังคับใช้ในวงกว้างมากกว่าโครงการที่กล่าวถึง นะคะ ดิฉันอยากเรียนท่านประธานสภา ว่า รวมทั้งตัวท่านด้วยดิฉันเชื่อว่าการพิจารณางบประมาณนั้น เรานึกถึง ความสำคัญ ของพี่น้องประชาชนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เช่นโครงการ ติดตั้งไฟแสงสว่างซึ่งท่านผู้ว่า ขอเสนอใช้งบประมาณ เยอะมาก เราเห็นด้วยเราก็ผ่านให้ในทุกๆโครงการที่เป็นความปลอดภัย ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนการรักษาพยาบาลรวมถึงการสร้างโรงพยาบาลและศูนย์อนามัยต่างๆรวมถึงโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครด้วยแต่เงินที่เราใช้นั้นมาจากภาษีของพี่น้องประชาชน ทุกคน การใช้ภาษีนั้นต้องเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบ และที่สำคัญต้องโปร่งใส ดิฉันยืนยันกับท่าน ประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวันนั้น ดิฉันทำหน้าที่รายงานสู่สภาแห่งนี้ในฐานะ ประธานคณะ กรรมการวิสามัญงบประมาณ และดิฉันอยากเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าหากพี่น้องประชาชน ที่ไม่เข้าใจ หรืออยากจะทราบรายละเอียดสามารถตรวจสอบและติดต่อได้ที่สภาแห่งนี้ ได้ทุกวันเวลาดิฉันเชื่อว่า ท่านประธานและคณะกรรมการทุกๆท่าน ยินดีที่จะให้ความเข้าใจ มากกว่าที่จะใช้ การสื่อสารทางการเมืองที่มุ่งเน้นในการที่จะทำลายสภาแห่งนี้รวมถึงความตั้งใจของสมาชิกสภาแห่งนี้ ที่จะให้เกิดผลประโยชน์โดยทั่วกันขอบพระคุณค่ะท่านประธาน